มาดูเรื่องของปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมที่มีมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดไปเกิดขึ้นกับไรเดอร์สาวคนหนึ่งนะคะก็เพิ่งจะคบหาดูใจกับแฟนคนนี้นะคะได้ประมาณ
ค่ะ
3 เดือน
อืม
แล้วก็ถูกผู้ชายคนนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายทารุณนะคะนอกเหนือจากที่ทำร้ายร่างกายเธอแล้วเนี่ยนะคะมีการแอบถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปตอนที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่แอบถ่ายเอาไว้
อืมค่ะ
แล้วก็ข่มขู่ว่าให้มาหาฉันนะถ้าเกิดว่าไม่มาหานะเดี๋ยวฉันจะปล่อยคลิปลับนี้
อืม
นอกจากขู่ว่าเดี๋ยวจะปล่อยคลิปลับแล้วข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายด้วย
ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะก็ร้อนถึงคุณกันจอมพลังพาผู้เสียหายเป็นหญิงอายุ 29 ปีไปที่สน.ตลิ่งชันหลังจากที่เธอเนี่ยเคยมาแจ้งความมาไว้นะคะว่าถูกอดีตแฟนเนี่ยคบหากันมา 3 เดือนแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายเอาหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดไปที่หน้าบีบคอเตะต่อยทุบตีหลายครั้งเลยแล้วก็มีการแอบถ่ายคลิปขณะที่มีเพศสัมพันธ์เอาไว้แบล็กเมลด้วย
ครับ
ข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะปล่อยคลิปถ้าหากว่าไม่ยอมไปหาแล้วก็ยังข่มขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะยิงลูกของหญิงสาว ไม่แค่นั้นนะคุณผู้ชมฝ่ายชายเนี่ยยังมีการไปสร้าง account ปลอมขึ้นมาพูดคุยเอามาง้อให้เธอนะกลับไปแล้วก็ข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะปล่อยคลิปเยาะเย้ยนะคะแล้วก็นำคลิปเนี่ยเอาไปปล่อย
อืม
หญิงสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยทำอาชีพเป็นไรเดอร์มีลูกชายอายุ7ขวบ1คนแล้วก็อายุ12ขวบอีก1คนประมาณต้นปีที่ผ่านมาก็ไปรู้จักกับหนุ่มไรเดอร์อายุ
ครับ
25 ปีก็พูดคุยกันแล้วก็คบหากันช่วงแรกเนี่ยนะเธอบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะดูแลเอาใจใส่ต่อมาก็มีสัมพันธ์ลึกซึ้งเนี่ยนะคะแต่ต่อมาฝ่ายชายแอบถ่ายคลิปเอาไว้โดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัวเมื่อรู้ตัวเนี่ยฝ่ายชายก็ลบคลิปไปจากนั้น3เดือนฝ่ายชายเริ่มเปลี่ยนไปจากที่บอกว่าเป็นคนดีดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็นทำร้ายร่างกายใช้หมวกกันน็อกฟาดไปที่หน้าชกต่อยอีกก็หลายครั้งสาเหตุเนี่ยก็คือไม่พอใจที่เธอไม่กลับบ้านที่ต่างจังหวัดด้วย
ครับ
เธอเลยเข้าไปแจ้งความที่สน.ตลิ่งชันแต่ฝ่ายชายก็ยังไม่หยุดนะคะไม่กลัวนะส่งข้อความมาข่มขู่ให้ไปหาถ้าหากไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวจะนำคลิปลับไปปล่อยซึ่งเธอก็ตกใจว่าเอาไหนบอกว่าเมื่อ3เดือนที่แล้วคุณบอกว่าคุณลบไปแล้วไงแต่ฝ่ายชายกู้คลิปกลับมาได้อีก เธอจึงยอมไปหาเพื่อที่จะให้ลบคลิปเมื่อไปถึงฝ่ายชายก็ข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายจับขังเอาไว้ในบ้านไม่ยอมให้ออกไปทำงานด้วยทีเนี้ยพอเธอถูกปล่อยตัวออกไปได้ฝ่ายชายก็ข่มขู่อีกนะว่าให้กลับไปหาอีกแล้วก็ยังถ่ายภาพปืนส่งมาข่มขู่ด้วย
ค่ะ
จนกระทั่งเรื่องนี้มีความคืบหน้าออกมาคือเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าจะไม่ทำร้ายละ
ใช่ค่ะ
ให้เข้าไปเก็บข้าวของกลับคืนไปได้เลย
ครับ
หน
เธอก็เชื่อ
ูขาย
กลับไปอีกปรากฏว่าโดนทำร้ายอีกนะคะคราวนี้เธอบอกว่าต้องยอมเอาขวดแก้วอะ
อืม
แบบ
เอามาตีที่ศีรษะตัวเองให้มันแตก
อืม
ฝ่ายชายถึงยอมปล่อยตัวออกมา เมื่อรู้ว่าถูกแจ้งความดำเนินคดี
ค่ะ
ฝ่ายชายก็ข่มขู่ แล้วก็นำคลิปวิดีโอไปเผยแพร่ในทุกช่องทาง ไม่เว้นแม้แต่กลุ่มไรเดอร์ที่เธอทำงาน จนโดนสั่งแบนนะคะจนทุกวันนี้เนี่ยฝ่ายชายยังพยายามส่งข้อความมาข่มขู่อยู่ตลอดนะคะคุณผู้ชม
อื
จนทุกวันนี้ระแวงหมดละ
ม ทำจนค่ะ
ไม่กล้ารับเบอร์แปลกอ่ะ
ทำจนเธอเกือบจะโดนสั่งแบนเลยเนี่ยนะคะโหดร้ายจริงๆค่ะ
ค่ะลองฟังเสียงดูค่ะ
ข่มขู่ว่าจะปล่อยคลิป
อืม
ข่มขู่ว่าให้มาหา
อืม
คือล่าสุดก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 วันก่อนที่ข่าวจะออก แล้วก็ทั้งข่าวออกก็ยังมีข่มขู่อยู่
เรื่องปืนเรื่องอะไรยังไง
ใช่ปืนเขาเอาเฟซอวตารโพสอะค่ะ เป็นรูปปืนน่าจะเป็นปืนเถื่อน
อ่าโอเค
ปืนเถื่อนแน่นอนค่ะ ใช่แล้วก็ เขาข่มขู่หนูว่าเขาอะ จะไป จะทำร้ายลูกหนูซึ่งลูกหนู7
อา
ขวบหนูเป็นแม่คนนะคะถ้าหนูไม่ออกมาปกป้องลูกหนูไม่ยืนหยัดตรงนี้ หนูเป็นแม่คนสัญชาตญาณความเป็นแม่ยังไงก็ต้องทำให้ลูกปลอดภัยหนูไม่จำเป็นต้องกลัวเพราะหนูคุยกับลูกชายหนูแล้วลูกชายหนูบอกว่าคนที่ผิดอ่ะคือเขาต้องอายไม่ใช่แม่อาย
นะคะทางด้านของพันตำรวจเอกมนชัยอรุณส่องแสงดีเป็นผู้กำกับการสน.
ร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตลิ่งชัน
แล้วก็ได้รับผลการตรวจร่างกายกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านบอกว่า ก่อนหน้าที่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเอาไว้เรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ยก็ได้มีการสอบปากคำไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ให้ทางผู้เสียหายเนี่ยไปตรวจร่างกาย
ก็วันนี้นัดสอบปากคำผู้เสียหายพอดีเลยวันนี้มาพอดี ก็สอบปากคำเสร็จปุ๊บก็จะรีบไปดำเนินการในเรื่องหมาย จับ
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ได้ผลตรวจร่างกายมาละแล้วก็จะเร่งเก็บพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหาส่วนผู้ที่มาแจ้งเรื่องเผยแพร่คลิปเนี่ยจะเร่งสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีส่วนในส่วนที่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างบอกว่าเป็นคนดังเป็นคนนามสกุลใหญ่โตตำรวจเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยไม่มีผลต่อรูปคดีต่อให้จะนามสกุลใหญ่แค่ไหนหากทำผิดก็ต้องได้รับโทษแล้วก็ที่ผู้เสียหายบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้นำคลิปเนี่ยนะคะไปขายในราคาคือ 12,000 บาทเดี๋ยวเรื่องนี้ทางตำรวจจะสอบปากคำแล้วก็จะไปดูเรื่องของข้อกฎหมายนะคะว่าเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ